คดีเด็ด
เรื่องนี้มีแต่ลมแต่ไม่เย็นนะทำไมไปดู
ค่ะชื่อธนรวีรักษาจิตนะคะ เป็นอาสาสมัครช่วยเหลืองานในสถานีอนามัยแห่งหนึ่ง เป็นต่างด้าว เป็นลม
หญิงต่างด้าวคนนี้เป็นลมครับคุณบุรุษพยาบาลก็รีบพามาหาคุณพยาบาลเลยครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เอ้าเป็นอะไรมา
เขาเป็นต่างด้าวเป็นลมมาครับ
อ๋อ รู้เรื่องไหม ฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหม
ฟังภาษาไทยรู้เรื่องค่อยยังชั่ว
นี่แอมโมเนียนะดมซะ
ดมแอมโมเนียจะได้ดีขึ้นนะ ดมเลย ดมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดมดมไม่ใช่อมปากแหกเฮ้ยไหนบอกฟังภาษาไทยรู้เรื่องไงเอาเฮ้ยอมแอมโมเนียเข้าไปแล้ว
อากาศมันร้อนช่วงเนี้ยใจเย็นๆนะ
ว้ายเฮ้ย
พี่ช่วยเอง
ตาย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 ดูหน่อยพยาบาล กินน้ำกินน้ำจะได้ไม่แสบปาก แอมโมเนียลงคอไปเรียบร้อยแล้วว้ายเอาเขากินแอมโมเนียเข้าไปแล้วคุณพยาบาล
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยแล้วแอมโมเนียไปไหนเนี่ย
กินเข้าไปแล้ว
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากินแอมโมเนียเข้าไปอ่ะ
ตายโอ้โหกินแอมโมเนียเข้าไปทั้งก้อนเลยตายไหมเนี่ย
ไม่ได้มาช่วยดูหน่อยแล้ว
แต่ถ้าไม่ตายสบายใจได้ชั่วชีวิตนี้ไม่มีเป็นลมเพราะแอมโมเนียอยู่ในสายเลือดน้องแล้วสบายว้าย
หยิบไม้พันสำลีจุ่มกับ แอมโมเนียให้คนไข้ แล้วก็ส่งให้คนไข้ โดยคนไข้รับไป แล้วก็ไม่ได้มองว่าคนไข้ทำอะไร พอรับเสร็จเนี่ย ก็บอกคนไข้ว่าอ่ะดม แล้วก็หันกลับมาเพื่อหยิบเครื่องมือชิ้นอื่นแล้วก็หันกลับไปอีกทีพบว่าคนไข้เนี่ยเอาไม้พันสำลีที่ชุบกับแอมโมเนียเนี่ยอมไว้ในปาก ให้ดมไม่ได้ให้อม
จำไว้แอมโมเนียมีไว้ดมไม่ได้มีไว้กินมันไม่อร่อย
ขอขอบคุณคุณธนันรวีรักษาจิตอาสาสมัครช่วยเหลืองานสถานีอนามัยแห่งหนึ่งเจ้าของเรื่องให้ดมไม่ใช่อม คดีเด็ด